เฉลิมพระชนมพรรษามาบรรจบ เฉลิมศกสุขถ้วนกระบวนสมัย เฉลิมราชย์ฉลององค์พระทรงชัย เฉลิมไทยฉลององค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทมั่งมีศรีสุข อินเตอร์เทนเมนต์ จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมา ฉันสัญญา ว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอ ไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด
สวัสดีครับผมบิ๊กภูริพัฒน์ใจวีรวัฒนากุลนะครับวันนี้ก็มาพบกับพวกเราในรายการขอเพียงแค่เขียนมานะครับรายการที่จะมอบโอกาสให้กับทุกๆคนขอเพียงแค่คุณเขียนเรื่องราวมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีนะครับเรามาพบกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับที่เป็นพี่น้องกันทั้งหมดเลยซึ่งปัจจุบันนะครับเหลือพี่น้องกันทั้งหมดแค่หกคนพิการทางด้านสมองสามคนครับแล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ยเป็นโรคขาใหญ่ส่วนอีกสองคนปกติดีแต่อายุของทุกคนในครอบครัวนี้นะครับก็อายุเกินหกสิบกันหมดแล้วร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงครับแต่ต้องดูแลกันเองโดยยึดอาชีพรับจ้างร้อยถุงพลาสติกทำตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยครับในแต่ละวันและเงินจำนวนนี้ครับก็จะเป็นเงินที่เอาไว้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องของคนในครอบครัวซึ่งแต่ละเดือนไม่เคยพอเลยครับแต่ก็ต้องอดทนประหยัดวันนี้มาติดตามเรื่องราวของครอบครัวพิมพ์สกุลนักสู้เมืองชลบุรีได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับขอโทษนะครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บคุณป้าอีทใช่ไหมครับกับ
ใช่ค่ะ
ครับ
คุณลุงมนูนใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะผมบิ๊กนะครับมาจากรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox นะครับป้าอีทตอนนี้ป้าอีทกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ร้อยเชือกถุงพลาสติกอยู่ค่ะ
อันนี้ถุงพลาสติกอ่าคุณป้ารู้ไหมครับว่าเขาไปทำอะไรต่อ
เขาไปใส่อะไหล่รถ
แล้วก็ป้าก็มีหน้าที่ก็คือในการร้อย
ร้อย ร้อยรูให้เขา
ทำอย่างนี้มานานแค่ไหนแล้วครับคุณป้า
โอ้หลายปีละทำกันอยู่อย่างเงี้ย ถ้าลุงมนูญเขาไม่ว่าเขาก็ไปท้องไร่ท้องนาเขาก็หยุดก็เหลือคนเดียว
ขอลงมือเข้าไปทำด้วยได้ไหมครับเดี๋ยวนั่งคุยกันด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมช่วยทำเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณป้าสอนผมนะว่ามันทำยังไงทำยากง่ายขนาดไหน
เชือกมาแล้วก็ร้อย
ร้อยยังไงนะฮะ
แนะแย่ไปเลยแล้วก็กลับขึ้นมา
แย่ลงไปเลย แล้วก็กลับขึ้นมา
แล้วก็กลับลง
แล้วก็กลับลง
แล้วก็กลับขึ้น
แล้วก็กลับขึ้น
แล้วก็ตีกลับ
แล้วก็ตีกลับ
แย่แล้วก็ขึ้นลงเหมือนกันอย่างเงี้ย
อ๋อขึ้นลงเหมือนกัน
ทำไปเรื่อยๆ
ของทุกอย่างนี่คือเขาส่งมาให้หมดเลย
เขาส่งมาให้เราเสร็จเลยร้อยอย่างเดียว
ร้อยอย่างนี้ทั้งวันใช่ไหมครับ
ทั้งวัน
ต้องร้อยทั้งหมดเท่าไหร่ส่งเขาราคายังไงเท่าไหร่ครับ
ถุงนึงมีห้าร้อยใบ
อันนี้คือหนึ่งมัด
มัดละยี่สิบใบ
หนึ่งมัดมียี่สิบใบ
ยี่สิบใบ
ยี่สิบใบหนึ่งถุงคือถุงนี้ใช่ไหมครับก็คือทั้งหมดหนึ่งถุงนี้มีทั้งหมดห้าร้อยใบห้าร้อยใบนี้ได้ทั้งหมดกี่บาทครับ
สามสิบบาท
ห้าร้อยใบนี้ต้องใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
สามชั่วโมง
สามชั่วโมง
ถุงละสามชั่วโมง
ป้าคนเดียวอย่างคุณลุงมนูนก็สามชั่วโมงเหมือนกันไหมฮะ ไม่
ไม่แน่บางทีเขาก็ได้ห้ามัดสิบมัดเขาก็ไปแล้วเขาเมื่อยเขา
มาทำตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
แปดโมงเช้า
แปดโมงเช้าถึงกี่โมง
ห้าโมงเย็น
อันนี้ก็คือเป็นงานประจำของป้าอีทเลย
ประจำ
จากการประสานงานของบริษัทนะคะ แล้วเราก็ต้องดูความรู้ความสามารถของคนพิการในพื้นที่ของเราก่อนว่าเขาสามารถที่จะประกอบอาชีพเหมาะสมคนพิการที่จะทำได้นะคะ ป้าอีทเองเหมาะที่จะทำจากการเคลื่อนไหวไม่สะดวกให้ป้าอีททำเพราะว่าป้าอีทก็จะนั่งอยู่กับที่มากกว่า
โรงงานที่เขาผลิตถุงใส่อะไหล่รถยนต์ พนักงานที่นั่นเขาเกิดทำไม่ทันเขาก็เอามาให้ในชาวบ้านทำซึ่งมันไม่ได้มีทุกวันนะครับบางช่วงไม่มีก็คือไม่ได้ทำได้ไม่กี่บาทอะแต่ก็คือว่าดีกว่านั่งเฉยๆ
ในทุกๆวันเฉลี่ยแล้วเนี่ยได้ประมาณสักกี่ใบครับ
บางทีก็แปดร้อยเก้าร้อยใบ
อ๋อก็อยู่ประมาณนี้ก็ตกตกต่อวันหนึ่งก็ได้ประมาณสักสามสิบบาทหกสิบบาทต่อวันข้าวจานหนึ่งนี่ก็ยังไม่ได้เลยนะป้าอีท
คือว่าข้าวเราไม่เราไม่ต้องซื้อข้าวกินเรามีข้าวกินเอง
หว่านเองทำเอง
หว่านเองก็คือดำนาเองทำเองได้เสียเงินอะไรไหม
ครับ ไม่เสีย
ทำนาไม่เสีย
ครับเป็นที่ของวัด
ทีแรกที่แรกเขาเช่าเขาเก็บไร่ละร้อยต่อมาเขาก็ เห็นว่ามีคนพิการเยอะเขาก็เลยไม่เก็บวัดเขาก็ไม่เก็บเขาให้อยู่ฟรีทำฟรี
ครับ โอ้ ดีเนาะก็ถือว่าเราก็ไม่ต้องเสียต้นทุนค่าข้าวเนาะแต่ว่าก็ต้องทำเองหว่านเองลุงมนูนก็ต้องลงแรง
ครับ
แล้วมีทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สามไร่
เกี่ยวเองไหมครับ
เออถ้าฝนไม่เพราะทำเองมันทำไม่ไหวอ่ะ
แล้ว
โรงสีเขามาเก็บ
โรงสีเขามาเก็บคือเขามาเก็บข้าวไปแล้วภาษีให้ฟรีหรือว่าเราต้องก็ต้องเสียค่าจ้างเขาอีก
ไม่ไม่เสียคือว่าเขาก็ได้ค่าลำค่าปลายไปไง
ก็คือเราเอาข้าวไปให้โรงสีแล้วก็โรงสีเนี่ยจะได้รำแล้วก็ได้ปลายข้าวไปส่วนเราก็ได้ข้าวกลับคืนมาได้ข้าวมากินโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินค่าโรงสีก็วินวินทั้งคู่ก็ถือว่าโอเคนะครับวัดนี่วัดชื่อวัดอะไรครับคุณลุงคุณป้า
วัดบึงบวรสถิต
เป็นความเมตตาของทางวัดด้วย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซี พี Retailing จำกัด
เสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้
อย่างถุงเนี่ยหนึ่งวันได้หกสิบบาทแล้วอย่างนี้จะพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเหรอครับ
ไม่พอแล้วทำไงก็กินแต่น้อยอ่ะ
ก็ต้องประหยัดไปอีกในหกสิบบาท
ประหยัดประหยัดกินเอา
หกสิบบาทคูณสามสิบวันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทผมอยากรู้มากเลยว่าตกต่อใบหนึ่งอ่ะมันจะราคาเท่าไหร่ห้าร้อยใบได้สามสิบบาทสามสิบบาทหารด้วยห้าร้อยใบ ศูนย์จุดศูนย์หก สตังค์ไม่ถึงสลึงแสดงว่าป้าต้องทำประมาณสี่ใบถึงจะได้ หนึ่งสลึง สี่ใบหนึ่งสลึงสี่ สี่ สิบหก สิบหกใบได้บาทหนึ่งประมาณนะครับผู้ชมแสดงว่า หนึ่งพัน ใบได้หกสิบบาทในหนึ่งวันต้องทำ หนึ่งพัน ใบคูณสามสิบวันคุณป้าต้องทำทั้งหมด สามหมื่น ใบ
ก็ยังดีฝ่าไม่มีอะไรทำอะค่ะ มีอาชีพตรงนี้ก็ถือว่าเสริมได้นิดหน่อยก็ยังดี ดีกับไม่มีอะไรทำเลยอยู่เปล่าๆ ไม่ได้มีรายได้อะไรเพิ่มขึ้นมา เพราะว่าชีวิตมันก็ต้องกินทุกวันนะคะ
ป้าอี๊ดเนี่ยก็ไปไหนไม่ได้เป็นโรคเท้าช้างทำงานอะไรไม่ได้นอกจากว่าทำถุงไปวันๆถ้ามีงานถึงจะได้เงินได้ทำซึ่งมันก็ไม่ได้มากเลยเดือนหนึ่งก็ตกพันกว่าบาทบางทีไม่ถึงด้วยซ้ำไปก็คือว่าอยู่ทำไปวันๆแค่พอเลี้ยงชีวิตได้รอดไปเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
นี่เราไม่ไม่มีรายได้ทำอะไรก็ทำไปเรื่อยๆ
ก็ ก็นั่งทำไปเรื่อยๆคุณป้าเมื่อยไหมฮะ
เมื่อยบางทีก็เมื่อยเมื่อยก็ลุกขึ้นเดิน
เมื่อย ปวดหลังไหมมีปวดหลังบ้างไหม
ปวดหลัง
นอกจาก หนึ่งพันแปดร้อย บาทจากการร้อยถุงพลาสติกแล้วเนี่ยคือมีรายได้ส่วนอื่นอีกไหมฮะ
เบี้ยพิการเบี้ยสูงอายุ
เบี้ยคนพิการได้เท่าไหร่ครับ
ครอบครัวทั้งหมดนะ
ครับ
พิการสี่คนก็คนละแปดร้อย
เอาอย่างนี้ดีกว่า ทั้งครอบครัวมีทั้งหมดกี่คนครับ
มีหกคน
หกคนนี้มีคนที่ปกติสองคนแล้วก็มีป้าอีทที่เป็นโรคขาใหญ่แล้วก็อีกสามคนก็คือจะมีปัญหาในเรื่องของสมองใช่ไหมครับเป็นอะไรอะครับป้าอีท
ช้าน่ะสมองเขามันไม่
สมองจะช้ากว่าคนอื่น
เออ นอกนั้นตายไปหมดแล้วสามคน
มีทั้งหมดเก้าคนแต่ว่าตอนนี้คือเสียชีวิตไปแล้วสามคนตอนนี้เหลืออยู่กันแค่หกคน
ตายไปสาม หกคน
หนึ่งพันแปดร้อย บาทคือต้องมาเฉลี่ยอีกหกคนในหกคนนี้ได้เบี้ยคนพิการคนละเท่าไหร่ครับ
คนละแปดร้อย
ได้แค่สี่คนบวกแปดร้อย สี่คนบวกกับไปอีก หนึ่งพันแปดร้อย เป็น ห้าพัน และได้เบี้ยผู้สูงอายุด้วยไหมฮะ
หกคนคนคนละหกร้อย
คนละเท่าไหร่ครับ หก หก สามสิบหก สามพันหก ทั้งหมดต่อเดือนได้ แปดพันหกร้อย บาทต่อสมาชิกหกคน หารหกหารต่อวันวันละสี่สิบเจ็ดบาทต่อคน
มีถุงยังชีพหรือว่ามีอะไรมาเนี่ยก็เราก็ต้องนึกถึงบ้านเนี้ยเพราะว่าจนจริงๆลำบากจริงๆอ่ะในความคิดผมนะเขาลำบากกันมาอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ว่าสู้แต่ป้าอีทหรอกสู้กันทั้งบ้านอ่ะอย่างลุงมนูนก็ไปดูนาไปทำนาอะไรของเขาชีวิตเขาก็สู้กันไปนะตามตามภาษาชาวบ้านอ่ะ
ป้าอีทครับแล้วอย่างรายได้ที่แบบทั้งหมดแล้วเนี่ย แปดพัน กว่าบาทเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกไหมครับป้าอีท
มีค่าน้ำค่าไฟ
มีค่าน้ำค่าไฟ
ค่ารถไปหาหมอมั่งอะไรมั่ง
ค่ารถไปหาหมอหมอนัดไปตรวจ
แบบเรา แบบเราเป็นช่วงนี้มาเป็นไอ้ความดันไขมัน
เป็นความดันอย่างป้าอีทนี่คือมีโรคประจำตัวก็คือจะขาใหญ่ใช่ไหมครับผมขออนุญาตดูได้ไหมครับ อยากให้เห็นว่า คือใหญ่กว่าแขนของผม เยอะมากแต่อย่างนี้นี่ อย่างนี้นี่คือก็เดินได้ปกติเนาะ
ได้
แล้วคุณหมอบอกไหมครับว่าโรคนี้คือโรคอะไรครับป้าอีท
เขาบอกว่าเป็นโรคเท้าช้างมั่งโรคเอ่อเม็ดเลือดต่อมเม็ดเลือดต่อม
ต่อมเลือด
น้ำเหลืองอะไรเงี้ย
บ้านครอบครัวพิมพ์สกุลจริงๆแล้วเขาอยู่หลังนี้นะคะส่วนการที่มาทำประกอบอาชีพของคุณลุงมนูนกับป้าอีทเนี่ยก็คือมาทำอยู่ที่บ้านของหลานก็ไม่ได้เป็นหลานแท้ๆนะคะลุงมนูนก็ทำนาก็จะเอาข้าวมากินแต่ถ้าไม่มีเงินจริงๆก็จะเอาข้าวไปแลกอาหารมาเลี้ยงในครอบครัวนะคะ
บางเดือนก็พอบางเดือนก็ไม่พอก็ถึงต้องมาทำนาไงพอขาดปุ๊บก็เอาข้าวไปสี่กระสอบห้ากระสอบเอาไปขายเอามา แลกกับข้าวอะไรบ้างไปอีทก็ออกค่าค่าน้ำลุงออกค่าไฟ
แสดงว่ารายได้หลักของป้าอีทเนี่ยก็คือมาจากการร้อยเชือกจากถุงพลาสติกก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนี่คือรายได้หลักเลยที่เลี้ยงดูทั้งหมดหกคนส่วนลุงมนูนก็มีหน้าที่มาคอยช่วยเหลือป้าอีท
ถึงหน้านาเขาก็ไปทำไร่ทำนาเขาก็ไปอยู่ท้องนาเขาหมดแล้ว
แล้วถ้าอย่างป้ามาเรียครับ
ทำแม่บ้านหุงข้าวทำกับข้าว
บ้านนี้เขาก็ยากจนลำบากค่ะคนพิการเยอะค่ะเวลาเขาเจ็บไข้ได้ป่วยบางทีเขาก็ตามมาเราเป็นอสมนะคะเขาก็ตามมาวัดความดันให้อะไรอย่างเงี้ยอย่างลุงมนูนก็เป็นความดันเป็นเบาหวานเป็นเกาต์คนในครอบครัวเขาก็ดูแลกันไม่ทิ้งกันคือก็ดูแลน้องๆป้ามาลีก็หุงข้าวให้น้องกินคอยดูแลน้องซักเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะ
สนับสนุนโดยหมูชีวา มีโอเมก้าสาม
ข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หาย
อย่างนี้เห็นบอกว่ามีมีหลานด้วยป้าอีทนี่มีลูกด้วยป่ะครับ
ตัวไม่มีลูกมีแต่หลานเขามาเลี้ยงเขาจ้างเลี้ยง
จ้างที่เขาจ่ายตังค์ไหมครับ
จ่ายมั่งไม่จ่ายมั่ง
ตอนนี้เลี้ยงหลานคนนี้มากี่ปีแล้วครับ
เวลาที่เขาอายุยี่สิบห้าแล้วอะ
ยี่สิบห้าปี
เขามาจ้างเลี้ยง
แล้วสุดท้ายเขาก็หนีไปเลย
เขาก็ทิ้งเขาไม่มาเออ
เขาก็ทิ้งหลานไว้ให้เราเลี้ยงสุดท้ายแล้วก็เลี้ยงเขามาประมาณยี่สิบห้าปีแล้วก็รักเขาเหมือนหลานเลยหลานคนนี้ครับป้าเขาเคยแบ่งเบาภาระป้าไหมครับเคยส่งเงินให้ป้าไหม
บางทีก็ส่งบางทีบางครั้งก็ส่งบางครั้งก็ไม่ส่ง
ใครไปรับเนี่ย
เออใครแล้วใครไปรับหลานนี่คนนี้ไม่มีคนไปรับเลย
เมื่อกี้หลานใครครับเอ็ที่ต้องไปรับคุณป้า
ลูกของของคนนั้นเนี่ยคนอายุยี่
ลูกของหลาน
เออ
อีกทีนึงเป็นหลานแล้วก็มีลูกอีก
อืม อืมแล้วก็มาอยู่กับเราเราก็เลี้ยงอีก
เราก็เลี้ยงอีก
แกรักแกเลี้ยงแล้วแกผูกพันคือแกรักของแกก็มาเลี้ยงไปแล้วเลี้ยงแม่ก็รักใช่ไหมคะพอมาเลี้ยงลูกเขาก็รักลูกเขาอีกไม่มีใครเอาก็เราก็ต้องเลี้ยงเพราะเราเลี้ยงเขามาแล้วใช่ไหมคะมันก็ลำบากไปอีกระดับหนึ่ง
มีลูกมาก็เลิกกับแฟนก็ทิ้งลูกไว้ให้เขาเลี้ยงอีกเนี้ยเหมือนเป็นภาระเพิ่มขึ้นมาอีกจากพี่น้องตัวเองที่ทำงานไม่ได้อยู่แล้วต้องก็ทำงานไปเลี้ยงหลานไปอะไรไปเงี้ยอย่างเด็กไปกินโรงเรียนก็ต้องมีตังค์ติดตัวไปบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับเพราะแม่เขาก็ไม่ได้มาดูแลอะไร
ขออนุญาตนะครับป้าอีทป้าอีทมีสามีไหมครับ
มี
แล้วสามีนี่อยู่กับป้าอีทไหม
อยู่
เขาได้รับเบี้ยคนพิการคนชราเหมือนกันไหมครับก็คือไม่มีบัตรประชาชน
เขาไม่มีบัตร อืม
แล้วแฟนป้าอีทนี่เขาทำงานอะไรครับ
ตอนนี้ไม่ได้ทำงานทำงานไม่ไหวป่วยสายตาไม่ค่อยดีเขาถ้าสายตาเขาดีแล้วเขาก็ไปทำงานเขาทุกวันตอนนี้เขาก็อยู่บ้านเขาก็ช่วยแล้วทำถุงมันอีกแล้วก็แก๊ก
แล้วอย่างวันนี้ครับไปทำอะไรครับ
วันนี้ไปเฝ้านกแทนลุงมโนนอยู่นกมันกินข้าวเขาหวานข้าวแล้วนกมันลงกิน
ก็คือป้าอีทหาเงินมาเลี้ยงดูเก้าคนเก้าชีวิตที่ป้าอีทต้องแบกรับทั้งๆที่ป้าอีทก็ยังเจ็บขาแต่ก็ต้องนั่งทนไปทำไปเรื่อยๆเหนื่อยไหม
เหนื่อยเลยทีก็ท้อนึกไม่อยากจะทำแต่ก็ไม่ทำไม่ทำไม่รู้จะไปทำอะไรอีกต้องทำถ้าเรากินอย่างเขียมเขียมก็พอถ้าเราไม่เขียมมันก็ไม่พอ
กินอย่างเขียมๆนี่คือกินอะไรบ้างครับ
ผักต้มผักผัดไข่ทอดไข่เจียว
เคยกินอาหารดีๆไหมครับ
น้อยครั้งจะได้กินนะคะ
อาหารหลักๆคือไข่กับผักไอ้เรื่องหมูเรื่องอะไรเนี่ยคือน้อยมากไข่ต้องซื้อมาสำรองอย่างบางทีเราไปตลาดเราเจออ่าแล้วก็ซื้อมาแบ่งกันเรามั่งอย่างลูกหลานเขาอะไม่มีเงินไปโรงเรียนเช้าตื่นมาเอาให้ตังไปโรงเรียนถามว่าทำไมต้องช่วยเหลือมันอยู่กันมันเหมือนผูกพันไปแล้วมั้งถึงจะเป็นแค่คนรู้จักอะไรแต่เราก็นับถือคนครอบครัวนี้มาตลอด
คือต้องบอกว่า สุดๆจริงๆครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ คือเท่าที่ คุยกับป้าอีทมาเนาะ ก็ตั้งแต่ต้นจนจบครับคือผมรู้สึกว่าป้าอีทคือเป็นคนที่ สู้ชีวิตมากๆแล้วก็เป็นเสาหลักของครอบครัวเห็นทุกคนในครอบครัวเนี่ย ก็คือรักทุกคนทั้งๆที่ เหนื่อยบ้างท้อบ้าง แต่สุดท้ายแล้วคนที่เราแบกไว้ข้างหลัง เราก็ทำเพื่อทุกคน มันจะต้องทำถึง สามหมื่น ใบ ได้เงินมาแค่ หนึ่งพันแปดร้อย แต่ว่าเราก็ต้องทำต่อไปอย่างน้อยก็มีงานทำ มีเงินได้เข้ามาในครอบครัวเนาะป้าอีทเนาะ เห็นความแบบเหนื่อย ของป้าที่ต้องแบบดูแลทุกคน สู้ๆนะครับ
สู้สู้เพื่อชีวิต
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมา
ครอบครัวของพิมพ์สกุลไม่ไม่เคยทอดทิ้งซึ่งกันและกันเลยนะพี่น้องในบ้านหลังเนี้ยของพิมพ์สกุลเนี่ยดูแลซึ่งกันและกันถึงครอบครัวนี้เขาจะยากจนยังไงเขาก็ไม่เคยทิ้งกันพี่น้องเขาจะรักกันตัวเนี้ยค่ะ
ก็ต้องอยู่รวมกันเนี่ยก็ลุงก็ดูแลไปเนี่ยสามคนเนี่ยเราเป็นพี่น้องกันเนี่ยไม่รู้จะไปทิ้งยังไงก็เห็นเขาเนี่ยทำอะไรก็ทำกันไม่ได้ก็ต้องอยู่ดูอยู่เงี้ยถ้าพี่น้องไม่ดูกันแล้วไม่รู้ใครจะดูอ่ะ
ทั้งสามท่านเนี่ยคือผมได้ยินข่าวมาว่ามีสถานสงเคราะห์เนี่ยแจ้งเรื่องมาว่าอยากจะขอรับไปอนุเคราะห์
ไม่ให้
ไม่ให้ใช่ไหมครับ
เลี้ยงเลี้ยงเองเราก็เลี้ยงของเราเราไปคนอื่นเลี้ยง
ผมไม่ทิ้งมันก็เลยเขามาขอผมยังบอกผมยังเลี้ยงไหวผมก็เลี้ยงดูผมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย จนว่าตายไปเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
เนี่ย
ปัจจุบันก็คือเราก็ดูแลแล้วก็รักเขาให้เต็มที่ที่สุดใช่ไหมครับคุณลุงก็รับรู้ถึงความรักแล้วก็ความกลมเกลียวของครอบครัวนี้ก็คือมีความน่ารักมากๆแล้วก็ความเป็นยอดนักสู้ของครอบครัวนี้สู้แบบนี้ผมและทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา
ครับ
The Mailbox เป็นเงินสนับสนุนให้กับทางครอบครัวมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ดีใจที่สุด
มากมากเลย
มากๆอ๋อดีใจมากๆที่สุดได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ตั้งใจว่าจะเอาไปทำอะไรครับป้าอิด
เลี้ยงดูน้องๆ
เลี้ยงดูน้องๆเลยอย่างไรก็ตามนะครับคุณลุงคุณป้าครับเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะครับก่อนที่เราจะดูแลคนอื่นเนาะสัญญาไหมครับ
สัญญา
สัญญาครับ
เออสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากส่งกำลังใจให้กับครอบครัวนี้นะครับสามารถส่งกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ได้ที่เลขบัญชีด้านล่างนะครับต้องบอกว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่สู้ชีวิตมากๆตั้งแต่เล็กจนโตนะครับก็ต้องเลี้ยงดูทั้งสามคนนะครับมาตั้งหกสิบกว่าปีแล้วเนาะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่คนคนหนึ่งอย่างป้าอีทนะครับต้องมานั่งร้อยถุงทั้งวันแต่เช้ายันเย็นเนาะถ้าไม่ด้วยความรักของป้าอีทที่มีต่อน้องๆทั้งสามคน แล้วก็คุณลุงด้วยป้าๆด้วย สุดท้ายแล้วเราก็ต้องดูแลกันไปใช่ไหมครับ ก็ฝากถึงท่านผู้ชมนะครับ ร่วมส่งเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้กันเยอะๆนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยครับ ที่ทำให้เราได้มาเจอนักสู้ดีๆแบบนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ ซี พี และ ซี พี Retailing มากๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีเรื่องราวดีๆนะครับสำหรับคนสู้ชีวิตนะครับสามารถส่งเรื่องราวมาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปนสิบห้าปนสปากเกร็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หรือเข้าไปเขียนได้ที่ Facebook Fanpage ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox และอย่าลืมบอกชื่อที่อยู่และเบอร์โทรติดต่อด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้ผมขอฝากข้อคิดไว้สักข้อหนึ่งนะครับทุกคนมีปัญหาชีวิตต่างๆกัน แต่ทุกคนมีโอกาสที่จะเลือกสู้ได้เหมือนเหมือนกันครับขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาสำหรับวันนี้ผมและรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox กับครอบครัวพิมพ์สกุลต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง Nation ที วี กด ยี่สิบสอง แล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ
เราจะรักกันตลอดไปจนฝ่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจากกันไป เราจะดูแลกันตลอดไปจนฝ่าจะจากกันไป ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตราบยังมีชีวิตเราจะดูแลกันตลอดไป อีทพิมพ์สกุล
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
คือเดิมทีเลยผมอ่ะไม่ไม่ใช่คนพิการเกิดเหตุตอนอายุ สิบเจ็ด ไปโรงพยาบาลนอนติดเตียงโรคเกี่ยวกับระบบประสาทต้องทำให้นอนติดเตียงอยู่ประมาณ หก เดือนแล้วก็ฟื้นฟูขึ้นมา สอง ปี หาอาชีพให้ตัวเองมองเบเกอรี่ขายตามตลาดมันก็ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็เลยนอนดู TikTok
ขายดีเลยไหม TikTok ปุ๊บ
ไม่ได้เลยเพราะว่ายังไม่มีใครรู้จักอะไรเลยลองไลฟ์สดดูแล้วกันคนดูก็เริ่มเข้ามามีวันหนึ่งอ่ะยี่สิบกว่าออเดอร์
สี่ปีกว่าไม่มีอะไรเลยจนวันที่มายี่สิบออเดอร์เนี่ย
มันต้องท้ออยู่แล้วเพราะว่าเพราะทำอย่างหนึ่งมันก็ fail อย่างหนึ่งคือผมไม่ได้มองตัวเองพิการเป็นคนปกติทั่วไปล้มได้ก็ต้องลุกได้ครับ
ครับ